forty-eight นะครับ วิ่งในหน้าจอเนี่ยมันขึ้นว่าแสนกับอีก ห้าพัน กว่าๆกิโลนะครับ แต่ที่จริงเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมเห็นมีตอนนึงมันมันแคปหน้าจอมาให้ดูแสนแปดนะครับ อันนี้คือหลายปีที่แล้วนะแสนแปดก็คือมันสองแสนโลอ่ะแล้วมันก็จะแบบกอไมล์มัน reset ตัวมาเองนะ reset แล้วขี่มาอีกแสนหนึ่งนะครับ แม่งสุดยอดมากเลยนะครับ น้องพีทครับ คันนี้ forty-eight ปีไหนครับ
เอ่อ forty-eight ปี สองพันสิบสี่ ครับ ได้มาเป็นรถมือสองนะครับ แล้วก็เอามาใช้ตั้งแต่ประมาณปี สองพันสิบหก จนถึงปัจจุบันครับ ก็ปกติหลักๆจะใช้ขับขี่ทำงานทั่วไปครับ ก็ลาดกระบังวังหินอะไรเงี้ยครับ ไปกลับเช้าเย็น แล้วก็ เอ่อไปทริปบ้าง สมัยก่อนก็จะไปบ่อย อาจจะขี่ไปคนเดียวบ้าง ไปเป็นกลุ่มบ้างครับ ก็ส่วนใหญ่ก็แต่ว่าทริปเนี่ยหลังๆก็ไม่ค่อยได้ขี่ละ ส่วนใหญ่จะใช้ไปทำงานเอ่อชีวิตประจำวันทั่วไปครับ
ตอนผมเจอพีทใหม่ๆเนี่ยก็คือเป็นก็คือคันเดียวเลยฮะรถรถทำงานรถเที่ยวนะครับ ตอนนั้นเห็นบ่อยมาก ช่วง active เนี่ยจะเป็นช่วงก่อนโควิดนะครับที่จำได้ รถนี่สิบปีแล้วนะ แม่งขี่เบาะเดิมเฮ้ยพีทมึงไม่เปลี่ยนเบาะจริงเหรอวะสิบ <laughs> แต่เมื่อก่อนว่าแม่งสิบปีขี่เบาะเดิมมาได้กูว่ามึงก็ไม่ต้องไม่ต้องเปลี่ยนนะเขาบอกเนี่ยเป็น iron butt ของจริงเลย เออ ขี่ยาวสุดในทริปเดียว คือที่ไหนกรุงเทพอะไร
เอ่อกรุงเทพไป ตอนนั้นไปน่าน ไปคันเดียวครับ กรุงเทพไปน่านไปกลับ
เฮ้แล้วก็เบาะเดิมไม่เมื่อยวะจริงๆถามจริงไม่เมื่อยเหรอ
เอ่ออาจอาจจะเพราะว่าเราไม่เคยนั่งเบาะคนอื่น <laughs> ก็เลยเกิดความเคยชินแล้วก็ขับขับเดิมๆอย่างเงี้ยครับ ไปไปเรื่อย
พอพอเมื่อกี้อะเมื่อกี้ผมให้ลองนั่งไอ้คันผมอะเบาะไอ้แค่ switchback มันมันยังบอกว่านุ่มเลยฮะแล้วเคยมึงเคยนั่งไอ้ Saddlemen ของคนอื่นไหม
ๆเอ่อไม่เคยเลยครับ
<laughs> โอเคเดี๋ยวเดี๋ยววันไหนวันไหนเจอเจอเพื่อนอ่ะมี Saddlemen เนี่ยไปลองลองลองนั่งดูว่ามันจะบอกมันคนคนละอย่างเลย แต่อันนี้ก็แนะนำพีทนะครับว่าถ้าแบบเอาแบบคุ้มค่าไม่ต้อง Saddlemen มันก็มีเบาะเดิมของ Roadster นะครับ เคยบอกไปแล้วเบาะเดิม Roadster คนคนหาคนใช้กันอยู่ แล้วแม่งคนใช้ทุกรุ่นนะเบาะเดิม Roadster เนี่ย เอาไปใส่ Iron นะ Iron แปดแปดสาม Iron พันสอง forty ก็ใส่เบาะ Roadster กันนะครับ อันนี้ที่เห็นอ่ะนอกจากใช้งานแล้วขี่จริงใช้ความเร็วเท่าไหร่
ปกติจะอยู่ยืนพื้นประมาณร้อยร้อยยี่ประมาณเนี้ยครับ
เออเอาใช่ลืมถามคันเนี้ยที่เห็นมานะครับ โอเค ท่อ Vance and Hines Short Shot ลั่นบอกเลยลั่นทุกคนรู้กัน กรองอากาศของโรเลนแซนป่ะ
ใช่ครับใช่
น่าเห็น อาร์ เอส ดี อ่ะน่าจะเป็นอ่ะ
ใช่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 ครับ
กรองเปลือยโรเลนแซน
ใช่ครับ
ก็เดาว่าเป็น Stage วัน Upgrade ใช่ไหมท่อกรองกล่องจูน
ครับใช่ครับ
กล่องกล่องของอะไรจำได้ไหม
เอ่อของ Eagle ครับสีส้ม
โอ้โหตัวแรงนะครับเมื่อก่อนใครถ้าใครซื้อทันนะครับกล่อง Screaming Eagle เดี๋ยวเดี๋ยวเอาภาพขึ้นให้นะครับ พอความเร็วเท่าไหร่ขึ้นไปถึงจะเริ่มตัน หนึ่งร้อยแปดสิบ
อ่าความเร็วจริงๆที่เคยลองสูงสุดประมาณร้อยแปดสิบร้อยเก้าสิบ เอ่อถ้าเกินเกินนั้นนะเราจะรู้สึกว่าตัวเราที่ปะทะลมอ่ะจะเริ่มไม่ไหวหมายถึงว่าเราจะหลุดจากจากรถอีกทีนึง
แต่แต่มึงเบาะเดิมไม่ตีไม่มีตัว support ก้นตรงเนี้ยเป็นผมนะร้อยร้อยห้ากูก็ปิวนะ <laughs> ไม่ต้องไม่ต้องร้อยไม่ต้องร้อยแปดร้อยเก้านะครับแล้วยิ่งแต่โอเคอ่ะแต่แฮนด์เดิมอ่ะเดี๋ยวพีพีสูงเท่าไหร่
เอ่อสูงร้อยหกสิบเจ็ดครับ
สูงหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดแล้ว forty-eight เนี่ยมันเป็น forward control นะครับเคยบอกแล้วว่า forward เนี่ยนั่งไม่สบายแต่พี่แม่งกูว่าแม่งทนสุดๆเลยนะ
ก็จริงๆ เหมือนคำตอบเดิมก็คือ เอ่อนั่งแบบคือมันรถมาอย่างไงเราก็ขับแบบนั้นเลยเราเราไม่ได้แบบไปลองก็คือเคยเคยไปลองมิดกับแบบอื่นอ่ะมันก็รู้สึกว่ามันไม่ไม่ค่อยเหมาะกับเราหรือเราไม่ค่อยถนัดอะไรประมาณนี้ครับก็เลยไม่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 ได้ลองแบบอื่นเลยไม่ได้เปลี่ยน
ครับเนี่ยก็คือพีชนะครับคือตัวอย่างของปรับตัวให้เข้ากับรถนะครับเบาะเดิมพักเท้าเดิมนะครับสูงใกล้เคียงกับผมด้วยนะครับผมบอกว่าเมื่อยนะแต่พีชแม่งบอกไปมาแล้วกรุงเทพน่านนะครับ อันเนี้ยแต่ไม่รู้ทำไมมึงจะทรมาน <laughs> คลัตช์ forty-eight เครื่อง พันสองร้อย Evo เนี่ยมันแข็งแล้วใช้งานในเมืองเป็นกูเนี่ยเมื่อยแน่นอนถามว่าพีชประสบการณ์ใช้ในเมืองเป็นยังไงกับคลัตช์แข็ง
เอ่อโหดร้าย <laughs> จริงๆจริงๆมันก็เมื่อยครับแล้วเรามันมันต้องมีวิเขาเรียกอะไรเหมือนเหมือนพอเราขี่นานๆเราจะเริ่มรู้แล้วว่าแบบเราจะผ่อนมันยังไงคือบางบางปกติเราจะใช้ข้อมือในการกำใช่ไหมครับหลังๆก็คือเราดึงทั้งมือเลยเราล็อกมือแล้วก็ดึงมา เหมือนใช้ข้อศอกดึงเข้าเพื่อเพื่อไม่ให้มือมันเมื่อยมากก็ก็จะเป็นวิธีนั้นแต่ว่าปัญหาอีกอันหนึงก็คือเรื่องความร้อน ที่ที่มันที่มันร้อนมากเวลาขี่ในเมืองก็จะมีปัญหาเรื่องเบรกอีกที่เราต้องเปลี่ยนบ่อยเพราะเราจะใช้เบรกเยอะ
อ่ะเดี๋ยวไว้ รีวิวเพิ่มเติมให้นะครับก็คือคลัตช์เดิมแข็งนะครับผ่านรถติดเมื่อยแน่นอนแต่ยังดียังดีที่ว่าไซส์มันเล็กนะครับมันยังไม่โหดมากแล้วก็เครื่อง Evolution นะครับถ้าใครไม่เคยขี่นะ บอกเลยว่าร้อนร้อนกว่าเจนปัจจุบันนะครับร้อนมาก ถ้าไม่จูนนี่ยิ่งร้อนนะครับแบบเดิมๆเนี่ยโคตรร้อนเลย ถึงขี่อยู่ก็ร้อนนะครับไฟแดงนี่แบบโอ้โหมหาโหดเลย
มันเริ่มจะมีปัญหาผมถึงจะเข้าเข้าทีนึงยกยกเว้นว่าแบบเรามีเวลาว่างจริงๆเราก็โอเคเอารถเข้าศูนย์ไปเช็คอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่จะเปลี่ยนผ้าเบรกน้ำมันเครื่อง ประมาณนี้ครับก็ตามระยะอยู่
อ่ะต้องบอกก่อนว่าอย่างน้อยนะครับพีทเนี่ยเป็นรถที่ขี่นะครับรถที่ขี่ตลอดเนี่ยเขาจะรู้สึกได้ว่าได้เวลา service อะไรสักอย่างแล้วนะครับแต่ถ้าเผื่อคุณเป็นรถจอดเนี่ยคุณก็ควรจะตามระยะมีวินัยหน่อยนะครับอันนี้คืออย่างน้อยเขาขี่ตลอดอ่ะเขาเขารู้สึกถึงความ อ่าไม่ไม่เหมือนเดิมอ่ะผิดปกติของรถอะไรอย่างงี้
ผ้าเบรกครับที่ใช้เยอะน้ำมันเครื่อง
ใช่ไอไอ fortyeight มัน disc เดี่ยวนะครับเวลาเวลาเบรกต้องกำลึกๆแล้วกำบ่อยด้วยรถมันหนักด้วยนะครับก็ไม่ค่อยอยู่นะใช่ไหมไม่ไม่ค่อยอยู่เวลาขับ
ใช่ใช่ครับ ไม่ไม่ค่อยอยู่ไม่ค่อยอยู่
เวลาขับก็ต้องทิ้งระยะอะไรอย่างนี้
suspension โช้คมีเปลี่ยนไปรอบหนึ่งครับรอบหนึ่งก็ประมาณสักสองสามปีที่แล้วเปลี่ยนโช้คหลัง
ห้าหกปีถึงจะเปลี่ยนโช้คเหรอ
ใช่ใช่ครับ
แล้วก็เปลี่ยนไปโช้คเดิม
อ่าใช่ครับอันนี้ก็ได้มาเป็นมือสอง service ใหญ่ไปประมาณสองครั้งก็เปลี่ยนลูกสูบ เปลี่ยนพวกข้างในครับก็ก็ทำใหม่เกือบหมดเลยไล่น้ำมันไล่อะไรเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องน้ำมันซึมอะไรเงี้ยครับพอใช้ไปนานๆมันจะมีแบบน้ำเหมือนน้ำมันอะคราบน้ำมันอะออกมาจากเครื่อง อันนี้ก็ก็ไป service เปลี่ยนลูกสูบเปลี่ยนอะไรครับประมาณสักหกถึงแปดหมื่นประมาณเนี้ยครับ
สองปี service ใหญ่แปดหมื่น แปดหมื่นกว่าบาทเนี้ยหกหมื่นแปดหมื่นบาท
ใช่ใช่ครับประมาณแบตเตอรี่ประมาณสองปีครั้งหนึ่งก็ลูกประมาณสองพันกว่าบาทสองพันห้า
อ่านะครับเพราะฉะนั้น สบายใจนะครับยางแบตเตอรี่อะไรคือทั่วไปอ่ะถ้าคุณขี่ขี่ใช้งานปกติอ่ะไม่มีปัญหาอะไร service ใหญ่ก็จะเป็นไอ้แกะเครื่องใช่ไหมแกะแกะเครื่องอันนั้นก็จะรอนานต้องทิ้งเป็นแบบเป็นเป็นอาทิตย์ฮะ
ใช่ใช่ครับ ใช่ใช่ อ่า
เป็นเดือนไหม
จริงๆไอ้รอบล่าสุดเนี่ยทิ้งประมาณสามเดือน
เอ้ยทำไมนานอ่ะต้องสั่งของหรือไง
ใช่ครับสั่งจากอเมริกาครับเพราะว่าลูกสูบอ่ามันจะมีเรื่องของน็อตขนาดที่มันไม่พอดี อ่าเราจะต้องสั่งสั่งทำพิเศษครับแล้วก็ส่งมาเลยต้องรอนาน
หรือว่าเพราะว่ารถรถมันเลิกผลิตหรือเปล่ามันเลยมันเลยไม่สต็อกเหมือนเมื่อก่อนแล้ว
อ่าก็ก็มีส่วนครับใช่เพราะว่าด้วยด้วยความที่ forty-eight เอ่อไม่ได้มีขายแล้วอย่างเงี้ยครับก็อะไรในสต็อกในไทยก็จะมีน้อยครับก็ก็บางอย่างไม่มีก็ต้องรอครับ
สายพานเนี่ยตั้งแต่เดิมๆโรงงานเนี่ยครั้งแรกมึงเปลี่ยนที่เท่าไหร่
เอ่ออันเนี้ยยังไม่เคยเปลี่ยนเลยครับ
เฮ้ยพวกเรา <laughs> เฮ้ยเฮ้ย forty-eight เว้ยสายพาน สองแสนสามแสนโลแม่งยังแม่งยังใช้ได้อยู่นะครับ เดิมๆเลยนะ
คือจริงๆอะเราอยากเปลี่ยนเพราะว่าเรากลัวมันขาดระหว่างทางแต่ช่างบอกว่าเออมันมันยังไม่ได้เป็นอะไรก็ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยน
เออ เฮ้ยเป็นกูเป็นกูกูไม่เชื่อช่างนะเว้ยสามแสนโลสายพานเดิม
ใช่ใช่ครับ
เย็ดแค่ทนสัตว์โอเคเฮ้ยกูว่า <laughs> สปอนเซอร์ต้องเข้าแล้วเออ ถังน้ำมันกี่โลเลยกี่โลเติมทีจ๊ะ
ร้อยครับไม่ไม่ถึงร้อยผมก็เติมละประมาณเจ็ดสิบอะผมก็เติม <laughs> เจ็ดสิบแปดสิบอะมันจะขึ้นเตือนละ
<laughs>
แต่ปกติผมอะห้าสิบอะผมก็จะแวะปั๊มละประมาณนี้ครับ
ปัญหาที่แบบเราจำได้แล้วคิดว่าแบบแม่งแย่ที่สุดที่เคยเจอมาในการขี่อันเนี้ยคืออะไร
ตอนมีมีครั้งหนึ่งไปโคราชแล้วก็รู้สึกว่ากำคลัตช์แล้วมันเบาผิดปกติ พอไปจอดที่ปั๊มระหว่างทางอะสายคลัตช์ลวดอะมันเหลืออยู่เส้นเดียว มันเหลือมันเหลือเกาะกันอยู่เส้นเดียวซึ่งแบบ เราก็รู้แล้วว่าเดี๋ยวมันจะขาดแน่ๆก็รีบอัดไปแล้วมันก็ขาดจริงๆไปขาดกลางสี่แยกเงี้ยครับก็ต้องเรียกรถอะมายก ไปเข้าศูนย์ อ่าเพื่อเพื่อเพื่อเปลี่ยนสายคลัตช์อันนี้อันนี้ก็รอบนึงแต่ว่าที่แย่ที่สุดก็คือมันมีรอบนึงที่เอ่อไปไปน่านนี่แหละครับขากลับ แล้วเครื่องเนี่ยมันไม่สามารถที่จะดับได้เพราะว่าไดชาร์จไม่ทำงาน กลายเป็นว่าเราจะต้องขับมันอะโดยที่ไม่ดับเครื่องอะ ตลอดจนถึงกรุงเทพเลยก็คือเท่ากับว่าตอนเช้าผมออกจากน่านเนี่ยเจ็ดโมงมาถึงกรุงเทพอะเที่ยงคืน โดยที่ไม่หลับอ่าไม่ไม่ดับรถเลยเอ่อเติมน้ำมันก็คือเติมแบบเครื่องสตาร์ทติดอย่างไงครับแล้วก็ดันทุลังขับมาวันปีใหม่เลยวันที่หนึ่งมกราผมจำได้ แล้วรถติดมากแล้วแบบ ก็คือต้องต้องขับให้ถึงคือง่วงมากแต่ว่าผมก็จอดกินข้าวไม่ได้เพราะว่ารถมันยังต้องสตาร์ทอยู่ เข้าห้องน้ำก็ไม่ได้เพราะว่าไม่มีคนเฝ้ารถจริงๆวันนั้นเป็นวันที่หนึ่งมกราผมโทรหาใครก็คือทุกคนปิดหมดรถลากรถอะไรก็คือศูนย์ปิดหมดทุกอย่างไม่มีใครทำงานผมก็ต้อง จริงๆก็คิดว่าจะจอดปั๊มแต่ว่าลองลากๆไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆจนจนเข้ากรุงเทพได้ผมก็ไปจอดไว้ที่ศูนย์ ไปไปทิ้งไว้ที่ศูนย์ครับตอนเที่ยงคืน
แม่งเป็นเป็น achievement ในชีวิตนะครับ ใครใครอยู่ใน bucket list
อันนั้นเป็นครั้งเดียวที่ทำเลยเพราะว่าจำเป็นจริงๆเพราะว่าเราเราจอดรถไปต่างจังหวัดเราก็ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วเราก็ต้องกลับกรุงเทพด้วยอย่างเงี้ย
เออคือคิดแล้วมันยอมยอมเสี่ยงตอนนั้น
ใช่ใช่ครับยอมครับตอนนั้นยอมเลย
โอเคนะครับ ยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องพีทมากนะครับ
この番組はご覧のスポンサーの提供でお送りしました。